ดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้จะนำเสนออีกพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ในตำนานนะครับ ในประวัติของการสร้างพระสมเด็จของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ย นะครับก็จะมีพระหลายยุคหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์และมีหลายคนนะมาแกะแม่พิมพ์ถวายอย่างเช่นตัวอย่างพระองค์นี้นะครับจัดเป็นพระยุคกลาง ยุคกลางก็จะมียุคกลางตอนต้นกับยุคกลางตอนปลายนะครับที่เริ่มจะใส่น้ำมันตังอิวแล้วนะเป็นรุ่นแบบคาบลูกคาบดอกจะเป็นพระยุคปลายแล้วนะครับอันนี้จะเป็นพระยุค กลางตอนต้นนะครับเป็นบล็อกฝีมือชาวบ้านแกะนี่นะจึงไม่ค่อยสวยงามคุณเห็นไหมฮะ สัดส่วนอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่มองรู้ว่าเป็นพระสมเด็จนะครับแต่เนื้อหาเนี่ยแน่นอนหนักไปทางด้าน อินทรีย์วัตถุนะครับก็คือพระยุคกลางตอนต้นหรือพระยุคต้นนั่นเองนะครับพุทธคุณแรงมากนะครับท่านใดที่ข้องใจอาจารย์หนุ่มโชว์พระเก๊มาหาผมเดี๋ยวผมจะแตะถ่ายพุทธคุณองค์นี้นะฮะแล้วบอกด้วยว่าเนี่ยองค์เนี้ยที่ผมคิดว่าเก๊เข้าใจว่าเก๊ นะเดี๋ยวผมจะเอาองค์นี้ล่ะแตะถ่ายใส่แขนคุณให้จืดไปเลยนะคุณจะได้หายข้องใจคืออย่าพูดแต่ปาก ใครก็ตามที่นำเสนอพระคุณสังเกตดูดิพูดแต่ปากพูดตามตำราพูดตามตำหนิพูดตามอะไรแต่ผมไม่ใช่คนที่พูดแต่ปากนะผมเป็นคนที่พูดแล้วพิสูจน์ได้นะครับเอาพลังงานพุทธคุณไปวิ่งใส่แขนใส่ตัวคุณได้นะครับเห็นไหมฮะจะไม่ค่อยสวยนี่คือฝีมือของบล็อกชาวบ้านนะครับที่แกะถวายสมเด็จโตในบันทึกก็มีในตำนานก็มีเล่าถึงนะครับก็มีนายเจิมนายจรบ้านช่างหล่อนะมี ช่างอู่ต่อเรือช่าง10หมู่นะครับแล้วก็มีคุณหลวงทั้ง3หลวงวิจารณ์หลวงวิจิตรนรมนหลวงวิสิทธิการ นะครับคุณต้องคือถ้าคุณจะสะสมพระสมเด็จเนี่ย คุณต้องเข้าถึงนะประวัติของพระสมเด็จจริงๆแล้วก็ ต้องเรียนรู้ด้วยนะว่าเนื้อหาแต่ละยุคเป็นยังไงบล็อกแต่ละบล็อกเป็นยังไงอะไรเงี้ย นะครับ